โรงเรียนวัดทับยายเชียง ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง บ้านไทรงาม ตำบลทับยายเชียง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต สาม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวัดทับยายเชียง มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน โดยมีนางสาวรุ่งรัตน์ จันทคูณ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทับยายเชียง ในการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์คือ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สามารถคิด วิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ แก้ปัญหา ปรับตัว สื่อสาร และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ โรงเรียนวัดทับยายเชียงได้มีการดำเนินงานตามแผนงานโครงการ และกิจกรรมตามบริบทของโรงเรียนในการจัดการเรียนการสอน โดยมีแนวทางการดำเนินงานในรูปแบบ สาม อาร์ ดังนี้ การอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็น หนึ่ง จัดกิจกรรมการอ่านออกเขียนได้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โดยใช้นวัตกรรมบันไดทักษะ ห้า ขั้น ขั้นที่ หนึ่ง หาเรื่องให้สนุก ขั้นที่ สอง แจกลูกสะกดคำ ขั้นที่ สาม อ่านย้ำนำวิถี ขั้นที่ สี่ คัดลายมือให้ถูกวิธี และขั้นที่ ห้า เขียนตามคำบอกทุกวัน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมนำเสนอภาษาไทยวันละคำหน้าเสาธงในทุกวันอังคาร สอง จัดกิจกรรมการอ่านออกเขียนได้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โดยใช้นวัตกรรมบันไดทักษะ หก ขั้น ขั้นที่ หนึ่ง อ่านเรื่องให้ตั้งคำถาม ขั้นที่ สอง หาคำสำคัญ ขั้นที่ สาม ตัดส่วนขยายใจความสำคัญ ขั้นที่ สี่ เติมคำเนื้อหาส่วนขยายในใจความสำคัญ ขั้นที่ ห้า สังเกตคำเชื่อมแสดงความขัดแย้ง และขั้นที่ หก หาใจความสำคัญได้ทุกบทที่อ่าน อีกทั้งยังมีกิจกรรมอ่านก่อนเรียนที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกอ่านจับใจความสำคัญเป็นประจำทุกวัน สาม จัดกิจกรรมคิดเลขเป็น โดยใช้สื่อนวัตกรรมที่หลากหลาย โดยเน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะการคิดในการคำนวณที่เป็นเหตุเป็นผล ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีกิจกรรมจินตคณิตหน้าเสาธงในทุกวันพุธ กิจกรรมการคิดคำนวณโดยใช้สื่อออนไลน์ Word Wall คณิตคิดเลขเร็ว บิงโกสุดคูณ สำหรับนักเรียนในทุกระดับชั้น การจัดการเรียนการสอนที่เสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีแนวทางการดำเนินงานในรูปแบบ แปด ซี ดังนี้ หนึ่ง ทักษะการคิดวิเคราะห์ อย่างมีวิจารณญาณและสามารถแก้ปัญหาได้ การจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนเรียนเกิดทักษะกระบวนการที่ท้าทาย ให้นักเรียนได้ใช้ทักษะการคิดวิเคราะห์ ไตร่ตรองและประเมินผลข้อมูลข่าวสาร แก้ปัญหาและสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง โดยสอดแทรกความรู้ดังกล่าวไปในทุกรายวิชา สอง ทักษะการคิดเชิงสร้างสรรค์ และการคิดเชิงนวัตกรรม ได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนเกิดการคิดเชิงสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรมในโรงเรียน เช่น กิจกรรมส่งเสริมทักษะทางวิชาการ กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันสุนทรภู่ โดยให้นักเรียนออกแบบผลงานการแต่งตัวของตนเองตามตัวละครในวรรณคดี สาม ความเข้าใจในความแตกต่างและกระบวนการคิดของแต่ละวัฒนธรรม ได้จัดกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรายวิชาสังคมศึกษา โดยการเรียนรู้วัฒนธรรมของเพื่อนบ้าน จัดกิจกรรมชวนน้องทำบุญทุกวันพระ และเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา เพื่อให้นักเรียนเข้าใจและเห็นถึงความแตกต่างของแต่ละวัฒนธรรม สี่ ความสามารถในการร่วมมือการทำงานเป็นทีม และมีความเป็นผู้นำ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนทำงานร่วมกันเป็นทีม ผ่านกิจกรรมดังนี้ การทำโครงงานคุณธรรม การพูดนำเสนอหน้าเสาธง กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือ กีฬาสีภายในโรงเรียน เพื่อให้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ห้า ทักษะการสื่อสารข้อมูลและการรู้เท่าทันสื่อ จัดการเรียนการสอนให้นักเรียนรู้เท่าทันสื่อ นักเรียนมีทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษผ่านบทเพลงในการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนจดจำคำศัพท์ สามารถสื่อสารด้วยประโยคง่ายๆในชีวิตประจำวันได้ และมีสื่อการสอนที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการสื่อสารภาษาต่างประเทศ และทักษะการสื่อสารภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง หก ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ และความเข้าใจในเทคโนโลยี จัดการเรียนการสอนให้นักเรียนมีทักษะการใช้เทคโนโลยี สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ทั้งทางโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้เท่าทันเทคโนโลยีในรายวิชาวิทยาการคำนวณ นักเรียนได้มีการเรียนรู้ในโปรแกรมต่างๆ เช่น โปรแกรมโคชชิ่ง เป็นต้น เจ็ด ทักษะด้านอาชีพและความสามารถในการเรียนรู้ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ ผ่านการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงในแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียน เช่น การเพาะเห็ดนางฟ้า การปลูกผักสวนครัว และการทำน้ำยาปรับผ้านุ่ม เป็นต้น เป็นการฝึกให้นักเรียนเป็นผู้ผลิต ผู้จำหน่าย เพื่อนำไปต่อยอดในการมีงานทำในอนาคต แปด ความมีเมตตากรุณา มีคุณธรรม รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น รวมไปถึงการมีระเบียบวินัย ได้จัดกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม กิจกรรมชวนน้องทำบุญในทุกวันพระ และการอบรมคุณธรรมจริยธรรมในทุกวันศุกร์ เพื่อฝึกให้ผู้เรียนเป็นคนมีคุณธรรมจริยธรรม รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น รวมไปถึงการมีระเบียบวินัยในตนเอง